ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์รีวิวเกี่ยวกับ Student Data Management System ค่ะ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ หนึ่ง. นายรอสิงห์ อินมนเทียน รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งศูนย์สี่ห้าเจ็ดห้า สอง. นางสาววิสรุตตา เลิกสโมสร รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งศูนย์แปดเก้าเก้าแปด สาม. นางสาวเวทนีเลิกสโมสร รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สี่หก โดยการทำงานของโปรแกรมนะคะ โปรแกรมนี้มีการทำงานที่ใช้ในการจัดการระบบข้อมูลของนักเรียน โดยโปรแกรมนี้ประกอบไปด้วย การทำงานด้วยคำสั่งต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง. Add record ใช้ในการเพิ่มบันทึก สอง. List record ใช้ในการเรียกดูรายการที่บันทึก สาม. Modify record ใช้ในการปรับแก้รายละเอียดที่บันทึก สี่. Delete record ใช้ในการลบรายการที่บันทึก ห้า. Exit program จะเป็นการออกจากโปรแกรมค่ะ การรันโปรแกรมนะคะ จะมีชื่อโปรแกรม Student Database Management System ค่ะ จะมีคำสั่งต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง. Add record สอง. List record สาม. Modify record สี่. Delete record ห้า. Exit program ค่ะ ส่วน Select your choice จะเป็นการทำการเลือกตัวเลือกจากการพิมพ์ ตัวเลขที่อยู่หน้าคำสั่งด้านบนค่ะ กด หนึ่ง เลือกคำสั่ง add record โดย enter the first name ทำการใส่ชื่อจริง enter the last name จะเป็นการทำการใส่นามสกุล enter the course ทำการใส่รายวิชา enter the section จะเป็นการทำการใส่กลุ่มที่เรียนค่ะ ส่วน add another record บันทึกข้อมูลอื่นเพิ่ม โดยกด Y ทำซ้ำคำสั่งด้านบน กด N กลับไปสู่หน้าหลักค่ะ โดยมีตัวอย่างจาก point ซ้ายมือด้านบนค่ะ ตรงนี้นะคะ กด สอง เลือกคำสั่ง list record ข้อมูลที่ได้ทำการป้อนลงไปในการใช้คำสั่งที่ หนึ่ง add record จะมาอยู่ในหัวข้อนี้ด้วยค่ะ ด้านบนจะเป็นการดูรายการที่บันทึกไว้ในฐานข้อมูล บรรทัดแรกจะใส่ชื่อจริง นามสกุล บรรทัดที่ สอง รายวิชา กลุ่มเรียน ด้านล่างนะคะ จะเป็นการกดปุ่มใดก็ได้ เพื่อดำเนินการต่อกลับไปหน้าหลักค่ะ โดยตัวอย่างจะอยู่ด้านซ้ายมือด้านบนค่ะ กด สาม เลือกคำสั่ง modify record ข้อมูลที่ได้ทำการป้อนลงไปในการใช้คำสั่งนี้ จะทำการแก้ไขข้อมูลที่บันทึกจากคำสั่งในข้อ หนึ่ง add record บรรทัดที่ หนึ่ง ใส่นามสกุลของนักเรียนที่ต้องการแก้ไข บรรทัดที่ สอง ใส่ชื่อจริงใหม่ บรรทัดที่ สาม ใส่นามสกุลใหม่ บรรทัดที่ สี่ ใส่รายวิชาใหม่ บรรทัดที่ ห้า ใส่กลุ่มเรียนใหม่ค่ะ ส่วนด้านล่างจะเป็น modify another record เป็นการแก้ไขข้อมูลอื่น โดยกด Y ทำซ้ำคำสั่งด้านบน กด End กลับไปสู่หน้าหลัก ตัวอย่างจะอยู่บนซ้ายค่ะ หลังจากกด สาม เลือกคำสั่ง modify record ข้อมูลที่ได้ทำการป้อนลงไปในการใช้คำสั่งที่ สาม modify record จะได้รับการแก้ไข แล้วในหัวข้อนี้ ด้านบนจะเป็นการดูรายการที่บันทึกไว้ในฐานข้อมูล บรรทัดแรก ชื่อจริงที่แก้ไขแล้ว และนามสกุลที่แก้ไขแล้วด้วยค่ะ ส่วนบรรทัดที่ สอง จะเป็นรายวิชาที่แก้ไข และกลุ่มเรียนที่แก้ไขค่ะ ส่วนด้านล่างจะเป็นการกดปุ่มใดก็ได้ เพื่อดำเนินการต่อ หรือกลับไปหน้าหลักค่ะ โดยตัวอย่างนะคะจะอยู่บนซ้ายมือค่ะ
ค่ะ กดเลือกคำสั่ง delete record ค่ะ
พิมพ์นามสกุลของนักเรียนที่ต้องการลบข้อมูล
ส่วนด้านล่างจะเป็น delete another record ลบข้อมูลอื่น กด Y ทำซ้ำคำสั่งด้านบนค่ะ ส่วนด้านล่างจะกด End กลับไปสู่หน้าหลักค่ะ ส่วนตัวอย่างจะอยู่ทางซ้ายมือแล้วค่ะ หลังจากกด สี่ เลือกคำสั่ง delete record ค่ะ ข้อมูลที่ได้ทำการป้อนลงไปในการใช้คำสั่งที่ สี่ delete record จะถูกลบเรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านล่างกดปุ่มใดก็ได้เพื่อดำเนินการต่อ แล้วกลับไปหน้าหลักค่ะ ตัวอย่างจะอยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วค่ะ ทั้งหมดคือการทำงานของโปรแกรมนี้ค่ะ หนึ่ง. Add record สอง. Read record สาม. Modify record สี่. Delete record ห้า. Exit program ค่ะ ส่วนด้านล่างจะเป็น Select your choice ค่ะ ส่วนนี้คือตัวอย่างในการเขียนโค้ดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น header file ในโปรแกรมค่ะ ในส่วน header file คือไฟล์ที่อยู่ส่วนบนของประโยค main วงเล็บเปิดและปิดค่ะ ประกาศเอาไว้เพื่อเรียกใช้คำสั่งที่ถูกจัดเก็บไว้ใน header file นั้นๆ ซึ่งในโปรแกรมนี้ประกอบไปด้วย header file ดังต่อไปนี้ค่ะ iostream ใช้สำหรับการสตรีมมาตรฐานค่ะ cstdio ใช้สำหรับการรับเข้าและส่งออกค่าแบบภาษา C ค่ะ string cstring ใช้สำหรับจัดการอักขระต่างๆ ค่ะ cstdlib ใช้สำหรับการควบคุมโปรแกรม การจัดสรรหน่วยความจำแบบไดนามิก การสุ่มตัวเลข การเรียงลำดับ และการค้นหาค่ะ con io dot h ใช้สำหรับการจัดการหน้าจอค่ะ iomanip ใช้สำหรับช่วยเหลือการนำเข้าและส่งออกข้อมูลค่ะ ส่วนต่อไปจะเป็นการเขียนตัวอย่างตัวอย่างในการเขียนโปรแกรมค่ะ หนึ่ง include iostream สอง include cstdio สาม include cstring สี่ include cstdlib ห้า include con io dot h หก include iomanip ค่ะ
ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเอ่อเราจะอธิบายการเขียนโปรแกรมในแต่ละบรรทัดของโปรแกรมนี้นะครับ บรรทัดแรกนะครับ using namespace ก็คือบรรทัดนี้จะแปลว่าประกาศใช้ namespace ที่ชื่อว่า std นะครับ ต่อไปเราก็เขียนว่า int main บรรทัดนี้ก็คือฟังก์ชัน main ต่อไปนะครับ file fb ft บรรทัดนี้ก็จะอธิบายได้ว่าไฟล์ไฟล์ชื่อ fp และ ft นะครับ <coughs> char another choice ตัวแปรบรรทัดนี้จะบอกว่าตัวแปรประเภท char ชื่อ another และ choice struct student บรรทัดนี้ก็คือโครงสร้างข้อมูลชื่อ student ต่อไปนะครับ char first name ห้าสิบ last name ห้าสิบ บรรทัดนี้จะอธิบายได้ว่าตัวแปรประเภท char สำหรับเก็บอักขระจำนวน ห้าสิบ ตัวชื่อ first name และ last name นะครับ ต่อไป char course หนึ่งร้อย ก็คือตัวแปรประเภท char สำหรับเก็บอักขระจำนวน หนึ่งร้อย ตัว ชื่อ course int section ตัวแปรประเภท int สำหรับเก็บข้อมูลประเภทตัวเลขชื่อนะครับ section ต่อไปบรรทัดต่อไปนะครับก็คือ struct student ก็คือโครงสร้างข้อโครงสร้างข้อมูลชื่อ student แบบ e นะครับ แล้วเราก็จะประกาศตัวแปรด้วย char ก็คือ char x first name ห้าสิบ x last name ห้าสิบ บรรทัดนี้ก็คืออย่างบรรทัดข้างต้นก็คือแปลว่าตัวแปรประเภท char สำหรับเก็บอักขระ ห้าสิบ ตัว ชื่อ x first name และ x last name นะครับ Long int reg size ก็คือตัวแปรประเภท long int นะครับ ชื่อ reg size fb เท่ากับ fopen ก็คือไฟล์ fb fp มีค่าเท่ากับไฟล์ชื่อ user dot txt นะครับ if if นะ ต่อไปก็คือจะเป็นการใช้ตัวแปรนะครับ ก็คือใช้ if if fb เท่ากับเท่ากับ null ก็คือถ้าว่า fb นั้นไม่มีไฟล์ ไม่มีไฟล์ แสดงว่า fb เท่ากับ fopen นะครับ ก็คือให้ไฟล์ fb มีค่าเท่ากับไฟล์ชื่อ user dot txt แล้วก็ถ้า if if ก็คือถ้า if fb เท่ากับเท่ากับ null อีก ก็คือถ้าไฟล์ fb เท่ากับเท่ากับ null อีก ก็คือจะให้บรรทัดนี้ก็จะบอกว่าแปลว่าแสดงข้อความ cannot open file ก็คือ puts cannot open file นะครับ return ศูนย์ หน้าต่อไป หน้านี้จะเป็นการใช้โปรแกรมแบบ เอ้ยจะจะเป็นการใช้คำสั่งไว้ก็คือวน loop นะครับ บรรทัดนี้ก็คือ while stream system cls บรรทัดนี้ที่เขียนว่า count student database ตืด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 แสดงเออก็แปลว่าแสดงข้อความในบรรทัดนี้นะครับ ส่วน count slash slash n เนี่ยก็คือเป็นการ enter คือเว้นบรรทัดลงมา ต่อไปนะครับ count add record ก็คือแสดงข้อความ add record count สอง is list record แปลว่าแสดงข้อความ list record สาม modify record ก็คือแสดงข้อความ modify record สี่ delete record แสดงข้อความ delete record ห้าก็คือก็คือออกจากโปรแกรม อันนี้ก็คือบรรทัดเว้นบรรทัดลงมานะครับ select your choice ก็คือแสดงข้อความ select your choice choice เท่ากับ get she ก็คือหลังจากรับค่าเข้ามาในโปรแกรมเอ่อจะหลังจากรับค่าเข้ามาในโปรแกรมจะสลับไปยังเคสต่างๆ ตามตัวเลือกตามตัวเลือกด้านบนนะครับ หน้านี้ก็จะเกี่ยวอธิบายเกี่ยวกับเคสนะครับ เคส เคสที่หนึ่ง another เท่ากับ y y ใหญ่ ไว้ another เท่ากับเท่ากับ y another เท่ากับเท่ากับ y เล็ก นั่นก็คือทำงานซ้ำเมื่อ another เท่ากับเท่ากับ y หรือ y ใหญ่หรือ y เล็กนะครับ system cls บรรทัดนี้ก็จะอธิบายตามตัวตามตัวด้านขวามือที่ได้เขียนอธิบายไว้แล้วนะครับ ก็คือบรรทัดนี้ก็คือจะแสดงข้อความ enter the first name และเมื่อแสดง enter the first name ก็จะเก็บค่าไปที่ e first name บรรทัดนี้ก็คือจะแสดงข้อความ enter the last name แล้วก็พร้อมที่จะเก็บค่าไปที่ e last name นะครับ บรรทัดนี้จะแสดงข้อความ enter the course ก็คือจะเก็บค่าไปที่ e course บรรทัดนี้แสดงข้อความ enter the section ก็คือจะเก็บค่าไปที่ e section <coughs> บรรทัดนี้ก็คือจะเป็นการบันทึกไฟล์นะครับ ทั้งหมดนี้ที่ว่าเก็บค่าไปที่ต่างๆต่างๆ ก็คือจะบันทึกไปยังไฟล์ fp และจะแสดงข้อความก็คือ add another record y slash n นั่นก็คือบรรทัดนี้ก็คือจะเป็นการให้เลือก y หรือว่า n ถ้า y ก็คือ <coughs> จะไปต่อหรือว่าถ้าเป็น n ก็คือจะกลับไปหน้าหลัก เคสที่สองนะครับ system revise count view the records in the database ก็คือจะแสดงข้อความ view the records in the database เคสที่สองนี้เราก็ยังใช้คำสั่งไว้นะครับ นั่นก็คือการวนวนลูปก็คือ fetch เท่ากับเท่ากับหนึ่งจะให้แสดงข้อความตามบรรทัดนี้ที่เราได้เขียนลงไปก็คือ ถ้า fetch เท่ากับเท่ากับหนึ่งเราจะแสดงข้อความที่บันทึกใน e first name และ e last name นะครับ และจะแสดงข้อความที่บันทึกใน e course และ e section ด้วย slash slash n slash n สองครั้งจะแปลความหมายได้ว่าเป็นการเว้นบรรทัดสองบรรทัดนะครับ ต่อไปครับเคสที่สามก็ยังอยู่ในการทำงานในวนลูปเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ while another เท่ากับเท่ากับ y ใหญ่ another เท่ากับเท่ากับ y เล็กทำงานซ้ำเมื่อ another เท่ากับเท่ากับ y ใหญ่หรือ y เล็ก <coughs> บรรทัดนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเท่ากับเท่ากับ y ใหญ่หรือ y เล็ก จะให้แสดงข้อความ enter the last name of student และเก็บข้อมูลไปยัง x last name revise fb ก็คือถ้าเปิดไฟล์ fb อีกครั้ง while fetch เท่ากับเท่ากับหนึ่งถ้า fetch เท่ากับเท่ากับหนึ่ง if ถ้าเปรียบเทียบข้อมูลระหว่าง e last name และ x last name เท่ากับเท่ากับศูนย์จะให้แสดงข้อความว่า enter the last name enter the new first name และเก็บข้อมูลไปยัง e first name และแสดงข้อความ enter the new last name และเก็บข้อมูลไปยัง e last name enter the new course ก็คือแสดงข้อความบรรทัดนี้และเก็บข้อมูลไปยัง e course และบรรทัดนี้จะบอกได้ว่า <coughs> แสดงข้อความ enter the new section แล้วแล้วเราก็จะเก็บข้อมูลไปยัง e section else ก็คือถ้าไม่ก็คือถ้าถ้าไม่ตรงตามเงื่อนไขข้างบนขึ้นมา ก็จะแสดงข้อความว่า record not found นะครับ <coughs> บรรทัดนี้เขา slash n modify another record y slash n แสดงข้อความ modify another record y กับ n นั่นก็คือให้เราเป็นการตัวเลือกว่าจะกลับไปสู่หน้าหลักหรือไม่นะครับนี่ก็คือจะอธิบายเกี่ยวกับเคสที่สี่นะครับ ก็คือ while another เท่ากับเท่ากับ y ใหญ่ another เท่ากับเท่ากับ y เล็ก ก็คือทำงานซ้ำเมื่อ another เท่ากับเท่ากับ y ใหญ่หรือว่า y เล็กนะครับ <coughs> จะแสดงข้อความ enter the last enter the last name of the student to delete และเก็บค่าเข้าไปยัง x last name นะครับ Ft เท่ากับ four pen ก็คือไฟล์ ft จะเท่ากับเปิดไฟล์ที่ชื่อ temp dot dat นะครับ rewrite ก็คือเปิดไฟล์ F fp อีกครั้ง while f fetch เท่ากับเท่ากับ หนึ่ง ก็คือ if นะครับ ก็คือถ้าเปรียบเทียบข้อมูลระหว่าง e last name และ x last name ไม่เท่ากับ ศูนย์ <coughs> f close ก็คือจะปิดไฟล์ fp f close ก็คือจะปิดไฟล์ ft นะครับ จะปิดไฟล์ก็ต่อเมื่อเปรียบเทียบข้อมูลระหว่าง e last e last name และ x last name แล้วไม่เท่ากับ ศูนย์ นะครับ <coughs> ก็หลังจากหลังจากนั้นก็คือ remove ก็คือจะเอาไฟล์ user dot txt ออกไป หรือว่าลบทิ้งนะครับ และเปลี่ยนชื่อไฟล์ temp dot dat เป็น user dot txt นะครับ บรรทัดนี้ fp เท่ากับ fopen ก็คือไฟล์ fp เท่ากับเปิดไฟล์ที่ชื่อ user dot txt และจะแสดงข้อความ delete another records y slash n นะครับ ก็คือถ้าบรรทัดนี้จะเอ่ออธิบายได้ว่าถ้ากด y นะครับ ก็ยังเราจะอยู่หน้าเดิม แต่ว่าให้ทำการกรอกข้อมูลใหม่ และฟังก์ชันที่เรากรอกข้อมูลไปก็ยังจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้ากด n ก็จะคือจะกลับสู่หน้าหลักทันทีครับบรรทัดนี้ another เท่ากับ get char ก็คือนำตัวอักษรเข้าไปยัง another break ก็คือเมื่อสิ้นสุดการทำงานก็คือจะจะเบรกทันทีครับ เมื่อเราทำการสิ้นสุดการทำงานในเคสที่ สี่ ในตัวเลือกที่ สี่ นะครับ ต่อไปครับเคสที่ ห้า f close count slash slash n count thank thank you for using this software นะครับ เคสที่ ห้า ก็คือ จะเป็นการสิ้นสุดโปรแกรมนะครับ และจะแสดงข้อความว่า thank thank you for using this software นะครับหลาย ๆ เคสที่อธิบายมาข้างต้นก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเขียนโปรแกรมที่เราได้อธิบายในแต่ละบรรทัด ต่อไปนะครับ เราจะเขียนเขียนโปรแกรมและรันโปรแกรมให้ดู แล้วก็ใส่เมนูเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของที่เราเขียนโปรแกรมมา แล้วเราก็อธิบายในแต่ละบรรทัดแล้วนะครับ <coughs> เราจะรันโปรแกรมให้ดูนะครับ ปั๊บ compile แล้วก็ เอฟ สิบ ก็คือรันนะครับ นี่ก็คือจะโชว์เมนูแรกก็คือจะโชว์หน้าตาให้คำสั่งต่างๆ และโชว์เมนูในแต่ละอย่างในแต่ละข้อเลยนะครับ Add record นี้นะครับ เราจะเริ่มที่เมนูแรกก่อนนะครับ กดหนึ่งครับเราจะให้ทำการใส่ชื่อจริงครับเราก็ทำการใส่ชื่อจริงลงไป ครับ enter นะครับ ต่อไปให้ทำการใส่นามสกุลนะครับ ต่อไปนะครับก็คือคอร์สการเรียนนะครับ ใส่ชื่อรายวิชานะครับ สมมติว่าเป็น Math section นะครับ กลุ่มที่เท่าไหร่นะครับครับกำหนดว่ากลุ่มที่สิบห้า add another record y slash n นี่ก็คือเป็นการบันทึกข้อมูลอื่นเพิ่มเติมนะครับ ก็คือถ้ากด y ก็คือจะทำการจะทำซ้ำและจะทำคำทำทำซ้ำคำสั่งด้านบนก็คือให้บันทึกข้อมูลของคนต่อๆไปได้หลายๆคนเลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องบันทึกแค่คนเดียวครับ ถ้ากด N ก็คือสู่เมนูหลัก เดี๋ยวเราจะบันทึกข้อมูลอีกสักหนึ่งคนนะครับ ครับกด Y นะครับ ก็จะให้เราบันทึกต่อไปนะครับ เราจะบันทึกชื่อวิศรุตา เป็นนามสกุลนะครับก็ เล็กสโมสร R E R K S M O S O R N Enter นะครับหมายชื่อวิชานะครับ ก็สมมุติ Math เหมือนเดิมแล้วกันนะครับปั๊บกลุ่มที่สิบห้าครับ ครับ เหมือนเดิมครับ กด Y บันทึกข้อมูลต่อไปนะครับ ส่วนกด N ก็เอ่อกลับสู่หน้าหลักนะครับ ในนี้เราบันทึกเสร็จแล้วครับปั๊บกด N ปั๊บสู่หน้าหลักครับผม เมนูที่สองก็คือจะแสดงข้อมูลการบันทึกที่เราบันทึกในเมนูแรกไปนะครับ กดสองปั๊บนี่ก็คือครับนรสิงห์ยูบนเทียนนะครับ กลุ่มรายวิชา Math ก็คือกลุ่มที่สิบห้านะครับ บันทึกนี่ที่เราบันทึกต่อไปก็คือวิศรุตานะครับผม รายวิชาเอ่อ Math กลุ่มนะครับสิบห้าครับกด enter ก็คือกลับไปเมนูเอ่อเมนูหน้าหลักครับเอ่อต่อไปนะครับเมนูที่สามก็คือ modify คือเราจะทำการแก้ไขนะครับเอ่อมันสามารถแก้ไขข้อมูลที่เราบันทึกไปได้นะครับผม ก็คือกดสามปั๊บ enter the last name ก็คือให้ใส่นามสกุลของนักเรียนนะครับ ที่เราต้องการแก้ไขนะครับ สมมติเราต้องการเอ่อ modify ก็คือปรับเปลี่ยนแก้ไขของนักเรียนนรสิงห์นะครับเอ้ยก็คือเราทำการใส่นามสกุลก็คือ in มนเทียนนะครับ ครับผมปั๊บ enter the new นะครับ ก็คือมันให้เราทำการแก้นะครับ new the first นะครับผมจะใส่ชื่อเหมือนเดิมนะครับ แต่แค่ใส่เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเพื่อที่จะให้ดูว่าสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไข modify ได้นะครับผมครับหนึ่งสองนะครับ จากปกติที่ผมรันใส่ข้อมูลตอนแรกว่าเป็นนรสิงห์อย่างเดียวนะครับ นี่จะทำให้เห็นที่ใส่หนึ่งสองก็คือจะทำให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับ ว่าเราได้เปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนแก้แล้วนะครับผม in มนเทียนนะครับผมหนึ่งสองปั๊บ section นะครับ math หนึ่งสองครับผม section ก็คือสิบห้าเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งสองเลขหนึ่งสองนี่คือจะอย่างอย่างว่าครับจะทำการให้ดูว่าเราได้ modify ก็คือแก้ไขข้อมูลแล้วนะครับผม กด N สู่เมนูหลัก ถ้ากด Y ก็สามารถแก้ไขของนักเรียนต่อไปคนต่อไปต่อไปได้นะครับ โดยใส่นามสกุลของเขาครับผม ปั๊บนี่เราก็เช็คได้นะครับว่าเราแก้ไขได้ไปแล้วหรือยังนะครับ ก็คือกดเมนูที่สองครับดูรายการที่เราบันทึกนี่ครับผม อ่าเราได้บันทึกแล้วนะครับ ว่าเราทำการแก้ไขแล้วนรสิงห์หนึ่งสองนะครับ ที่ใส่หนึ่งสองก็คือเพื่อที่จะให้ได้เห็นการแก้ไขอ่าที่เราได้ แตกต่างจากตอน เมนูแรกที่เราบันทึกเข้าไปนะครับผม ครับเมนูที่สี่ครับผมเมนูที่สี่ก็คืออ่า delete record ก็คือคลิกเข้าไปครับ enter the last name of the student to delete นะครับก็คือ <coughs> เราสามารถลบข้อมูลของนักเรียนนั้นๆได้นะครับ โดยการใส่นามสกุลนะครับ สมมุติเราจะลบข้อมูลนะครับ เราก็ใส่ของ เอ่อเราจะยกตัวอย่างคืออินมนเทียนนะครับนรสิงห์นะครับ จะลบข้อมูลนักเรียนนรสิงห์อินมนเทียนก็ทำการใส่นามสกุลไปครับผม อินมนเทียน ปั๊บเมื่อกี้มีหนึ่งสองด้วยนะครับ เพราะว่าเราแก้ไขไปแล้ว ปั๊บ ครับผม delete enter ก็คือเอ่อ y หรือว่า n ก็คือถ้ากด y ก็คือสามารถลบข้อมูลของนักเรียนคนต่อไปได้โดยการใส่นามสกุลนะครับในที่นี้ก็คือกด N ก็กลับสู่เมนูหลัก แต่ enter ก็คือ เมื่อเราใส่ เมื่อการเมื่อเราต้องการลบข้อมูลของนักเรียนคนนั้นๆ เราก็ใส่ชื่อปั๊บอย่าเพิ่งกด N นะครับผมให้กด enter ครับ มันจะเป็นการลบถ้ากด N อย่างเดียวจะกลับสู่เมนูหน้าหลัก และจะไม่ลบข้อมูลของนักเรียนที่เรากรอกไปนะครับผม เช็คได้นะครับ กดเมนูที่สองครับ ปั๊บ ข้อนี้ครับผมข้อมูลของเอ่อนักเรียนนรสิงห์ครับได้หายไปแล้วเพราะเราได้ทำการลบข้อมูลแล้วครับผมสำหรับการนำเสนอนะครับ และการอธิบายโปรแกรมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมกด ห้า ออกจากโปรแกรม